สวัสดีเช้าวันอาทิตย์วันหยุดนะคะทุกคน ก็เช้านี้ตื่นมาอุก็จะหุงข้าวก่อนเลยนะคะ เป็นอันดับแรกนะคะ ก่อนที่จะทำอย่างอื่นนะคะ เมื่อเช้าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะ เพราะว่า เช้ามาก็คือหน้าบ้านก็คือเปียกหมดเลยนะคะ หุงข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปหาทำกับข้าวนะคะ ทำข้าวต้มกินตอนเช้านะคะ จะได้ ร้อนๆโล่งคอหน่อยเนาะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูร้านปลูกต้นไม้ เอยร้านขายต้นไม้นะคะ พอดีว่า เราออกมา ตัดผมให้พี่พี่ชายมาตัดผมนะคะ แล้วก็จะมารอระหว่างรอพี่ชายตัดผม แล้วก็จะพาเพื่อนๆมา ดูร้านต้นไม้นะคะ อันนี้แบบ ต้นนี้คือพาราไซโซนะคะ สวยมากเลยเป็นพุ่มสวยมากเลย ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะคะ ต้นไม้นะคะ ตอนแรกก็จะพาเพื่อนๆมาดูร้านขายถ้วยจานญี่ปุ่นนะคะ แต่เผอิญว่าเขาปิดนะคะ วันนี้เขาไม่เปิดเสียดายจัง ว่าอยากจะมาหาจานแบบเล็กๆใส่ขนมกินอะไรอย่างเงี้ย เสียดายมากเลยอ่ะ เขาปิดนะคะวันนี้ เป็นร้านขายพวกจานชามญี่ปุ่นนะคะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาวันหลังก็ได้ ขนมบ้าบิ่นค่ะ ซื้อมาจากตลาดแผ่นนี้ทั้งหมดห้าสิบบาทนะคะ น่ากินมากเลยดู ทุกคน นุ่มๆนะ ซื้อเป็น ก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาต้มยำมากินนะคะ ตอนเที่ยง เมื่อกี้ไปตลาดมาค่ะ เป็นปลาเส้นนะคะต้มยำ ส่วนอันนี้เป็นเกาเหลาก๋วยจั๊บนะคะ ของพี่ชาย ของพี่ชายกิน กินกับข้าวนะคะ เกาเหลาอันนี้ ได้เยอะมากเลยอ่ะ น่ากินมากทั้งสอง อุ้ย ตายละ พริกหก ก๋วยเตี๋ยวเส้นนะคะ ปลาเส้นนะคะ ดูน่าทานมากเลยค่ะทุกคน เป็นต้มยำนะคะ ไปทานกันดีกว่า อืม อร่อยอยู่นะ อืม อร่อย อร่อย